วันนี้ประเทศไทยยังคงจับตามองความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีคนสำคัญอย่าง ทักษิณ ชินวัตร ที่แม้จะเว้นวรรคจากการเมืองมานานแต่ชื่อของเขายังคงเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอล่าสุดมีข่าวที่สร้างความสนใจอย่างมากในแวดวงการเมืองและสังคมเมื่อ สมชาย วงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีและเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ภรรยาได้เดินทางเข้าเยี่ยม ทักษิณ ชินวัตร อย่างใกล้ชิดโดยเผยถึงอาการปัจจุบันว่าสุขภาพดีขึ้นมาก พร้อมทั้งพยายามควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงที่สุด บรรยากาศภายในการเยี่ยมในครั้งนี้เป็นไปอย่างอบอุ่น และเป็นกันเองท่ามกลางความห่วงใยจากครอบครัวและผู้สนับสนุนที่ยังคงส่งกำลังใจให้กับทักษิณอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจ้าตัวต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพหลายอย่างนับตั้งแต่กลับมาประเทศไทยเมื่อปีที่ผ่านมา ภาพของอดีตผู้นำที่เคยเต็มไปด้วยพลัง และเป็นศูนย์กลางของการเมืองไทยมานานหลายปีวันนี้ดูเหมือนจะผ่อนคลาย และเน้นการดูแลสุขภาพมากกว่าเดิม สมชายเปิดเผยภายหลังการเยี่ยมว่า ทักษิณมีสีหน้าดีขึ้นเห็นได้ชัดว่าพยายามควบคุมอาหารอย่างจริงจังและออกกำลังกายทุกวันตามคำแนะนำของแพทย์เขามีวินัยมากขึ้นและดูเหมือนจะมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาใช้ชีวิตให้แข็งแรงเหมือนเดิม ขณะที่เยาวภาก็เสริมว่า ทักษิณยังคงมีกำลังใจดีเยี่ยมยิ้มแย้มและพูดคุยได้ตามปกติแม้บางช่วงจะยังต้องพักผ่อนมากแต่ก็เห็นได้ว่าเขาตั้งใจจริงในการฟื้นฟูร่างกาย ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวลือเกี่ยวกับสุขภาพของทักษิณออกมาหลายครั้งทั้งเรื่องการเจ็บป่วยเรื้อรังและการรักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ทุกครั้งครอบครัวมักออกมายืนยันว่าเขากำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู ได้รับการดูแลจากทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ข่าวในครั้งนี้จึงเหมือนเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าทักษิณยังคงแข็งแรงและมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไป หลายคนอาจสงสัยว่าการที่สมชายและเยาวภาเดินทางมาเยี่ยมในครั้งนี้มีในทางการเมืองหรือไม่ เพราะทั้งสามคนล้วนมีความสัมพันธ์ในฐานะครอบครัวและยังมีบทบาทสำคัญในกลุ่มการเมืองเดียวกัน แต่จากคำให้สัมภาษณ์ของสมชายดูเหมือนว่าการเยี่ยมในครั้งนี้เป็นไปเพื่อความห่วงใยทางครอบครัวล้วนๆไม่มีประเด็นทางการเมืองใดแอบแฝงวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องการเมืองเลยเราแค่มาเยี่ยมพี่ชายดูแลกันตามปกติเห็นเขายิ้มได้เราก็ดีใจแล้ว สมชายกล่าวด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามในสายตาของสังคมการเคลื่อนไหวของครอบครัวชินวัตรย่อมมีความหมายมากกว่านั้นเพราะทุกครั้งที่ทักษิณปรากฏตัวหรือมีข่าวใดๆเกี่ยวข้องมักจะส่งผลสะเทือนไปถึงสมการทางการเมืองไทยในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่รัฐบาลปัจจุบันยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องในหลายประเด็นหลายฝ่ายมองว่าความแข็งแรงและการฟื้นตัวของทักษิณอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่ทำให้ขั้วการเมืองของเขาเริ่มขยับอีกครั้งในอนาคต ย้อนกลับไปเมื่อครั้งทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยหลังจากอยู่ต่างประเทศมานานกว่าทศวรรษภาพที่ปรากฏในวันนั้นสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้สนับสนุนจำนวนมากหลายคนหลั่งน้ำตาเมื่อเห็นอดีตนายก เดินเข้ามอบตัวในสนามบินดอนเมือง และถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจ ในเวลาต่อมาการกลับมาครั้งนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ แต่ยังเป็นการเปิดฉากบทใหม่ของชีวิตทักษิณหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาหลังจากนั้นทักษิณเผชิญกับปัญหาสุขภาพหลายอย่างทั้งโรคประจำตัวและภาวะความเครียดสะสมทำให้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และลดการออกสื่อไปมาก แต่ในช่วงหลังมานี้ มีหลายครั้งที่เขาปรากฏตัวผ่านภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นถึงความสดใสขึ้นอย่างชัดเจน จนผู้สนับสนุนต่างพากันดีใจ และส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม เยาวภาเปิดเผยว่า พี่ทักษิณตั้งใจมากค่ะเขาคุมอาหารเองทุกมื้อเลือกกินแต่ของที่ดีต่อสุขภาพ ไม่กินมันไม่กินหวาน และพยายามออกกำลังกายทุกเช้า แม้บางวันจะไม่ค่อยมีแรงแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาบอกว่าอยากกลับมาแข็งแรง เพราะยังมีสิ่งที่อยากทำอีกเยอะ คำพูดนี้สร้างความซาบซึ้งให้กับหลายคน เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชายที่ผ่านทุกบททดสอบของชีวิตมาแล้วเกือบทุกแบบ ในวงการแพทย์เองก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทักษิณอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายอย่างเป็นระบบ โดยแพทย์ได้จัดโปรแกรมดูแลเฉพาะด้านทั้งการปรับอาหาร การทำกายภาพบำบัด และการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย และสภาพร่างกายปัจจุบัน โดยมีทีมแพทย์จากหลายสาขาร่วมดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน การดูแลเช่นนี้สะท้อนถึงความใส่ใจ และความร่วมมือระหว่างแพทย์ครอบครัวและตัวผู้ป่วยเอง ด้านประชาชนและแฟนคลับของทักษิณจำนวนมากก็ยังคงติดตามข่าวสาร และส่งกำลังใจให้ผ่านโซเชียลมีเดียมีทั้งข้อความอาร์ตเวิร์กภาพวาดรวมไปถึงคลิปที่ตัดต่อแสดงถึงความห่วงใยและความเคารพในตัวอดีตผู้นำคนนี้ หลายคนเชื่อว่าทักษิณคือบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศในอดีต และยังคงมีอิทธิพลต่อแนวคิดทางการเมืองในปัจจุบันอย่างมาก แม้ทักษิณจะยังไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีทางการเมืองอย่างชัดเจน แต่คำพูดบางประโยคจากคนใกล้ชิดก็มักถูกตีความว่าอาจเป็นสัญญาณบางอย่างที่สื่อถึงความเคลื่อนไหว ในอนาคตสมชายเคยกล่าวในระหว่างให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ทุกคนอยากให้พี่ทักษิณพักผ่อน ไม่อยากให้เครียดหรือคิดเรื่องการเมืองมาก แต่แน่นอนว่า เขายังติดตามข่าวสารทุกวันเขายังสนใจบ้านเมืองเหมือนเดิม ซึ่งคำพูดนี้เพียงประโยคเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้สังคม เริ่มจับตามองว่าในวันที่ทักษิณฟื้นฟูร่างกายสมบูรณ์ เขาอาจกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้ง หลายฝ่ายในแวดวงการเมืองมองว่าทักษิณแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว แต่ยังคงมีเครือข่ายการเมืองที่แข็งแรง โดยเฉพาะกลุ่มพรรคที่สืบทอดแนวคิดของเขา ซึ่งยังคงมีอิทธิพลในรัฐบาลปัจจุบัน การฟื้นตัวของเขาจึงอาจหมายถึงการกลับมาของแรงผลักดันทางการเมืองบางอย่างที่หลายคนรอคอย หรือบางคนอาจกังวล ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองให้ความเห็นว่า สุขภาพของทักษิณมีนัยสำคัญมากต่อสมดุลของอำนาจในประเทศ เพราะแม้เขาจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดแต่เสียง และความเห็นของเขายังคงมีน้ำหนักในหมู่ผู้สนับสนุน และสมาชิกพรรคหากเขากลับมาแข็งแรงเต็มที่ ย่อมเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาในทางการเมืองแน่นอน ในอีกด้านหนึ่งก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าทักษิณควรใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างสงบ หลังจากผ่านมรสุมชีวิตมามาก ทั้งในด้านการเมืองคดีความและสุขภาพหลายเสียงจากประชาชนบอกตรงกันว่าอยากเห็นเขาใช้เวลานี้อยู่กับครอบครัวดูแลสุขภาพ และส่งต่อประสบการณ์ชีวิตให้กับคนรุ่นหลังมากกว่าจะกลับมายุ่งกับการเมืองอีก อย่างไรก็ตามทักษิณยังคงเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะในด้านความมุ่งมั่นและความไม่ยอมแพ้เขาคือภาพแทนของคนที่ล้มแล้วลุกได้เสมอแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกต่อต้าน หรือถูกผลักออกจากเวทีการเมือง แต่เขายังคงยืนหยัดและหาทางกลับมาอย่างมีศักดิ์ศรีการที่สมชาย และเยาวภาออกมาเผยว่าทักษิณกำลังดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง จึงไม่ใช่แค่ข่าวดีทางครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณที่ทำให้ผู้สนับสนุนรู้สึกอุ่นใจ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือบทบาทของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งนอกจากจะเป็นน้องสาวของทักษิณแล้ว ยังถือเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวการเมืองวงศ์สวัสดิ์ชินวัตรเธอเป็นผู้ที่คอยดูแลประสานงาน และติดตามอาการของพี่ชายอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา การที่เธอออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันถึงความแข็งแรงของทักษิณจึงยิ่งทำให้สังคมมั่นใจว่าอดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นจริงๆ ในมุมมองของคนรอบข้างทักษิณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงแม้ในยามที่ต้องพักรักษาตัว เขายังวางตารางชีวิตอย่างชัดเจนตื่นเช้าออกกำลังกายเบาๆตามที่แพทย์แนะนำรับประทานอาหารที่ผ่านการควบคุมทุกมื้อ และใช้เวลาอ่านหนังสือหรือฟังข่าวสาร เพื่ออัปเดตสถานการณ์โลกอยู่เสมอนอกจากนี้เขายังให้ความสำคัญกับการทำสมาธิและพักจิตใจเพื่อให้ร่างกายและจิตใจสมดุลไปพร้อมกัน เมื่อถามถึงความตั้งใจในอนาคตสมชายตอบเพียงสั้นๆว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพของพี่ทักษิณเขาอยากอยู่กับหลานๆอยากใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่วุ่นวายแค่ได้เดินออกกำลังกายตอนเช้าพูดคุยกับครอบครัวเขาก็มีความสุขแล้ว คำพูดนี้สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงจากอดีตของชายที่เคยบริหารประเทศ และต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ระดับชาติวันนี้กลับอยากเพียงใช้ชีวิตแบบธรรมดาอย่างคนทั่วไป แต่ในโลกของการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอแม้ทักษิณจะไม่ได้มีเจตนาจะกลับมาเล่นการเมือง โดยตรงแต่ชื่อของเขายังคงเป็นแรงสั่นสะเทือนในทุกการเคลื่อนไหว การที่เขามีสุขภาพดีขึ้นในตอนนี้ จึงอาจถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาของครอบครัวชินวัตรในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ในช่วงท้ายของการเยี่ยมสมชายและเยาวภาได้ฝากข้อความถึงประชาชนว่า อยากให้ทุกคนสบายใจพี่ทักษิณดีขึ้นมากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาเขารับรู้และซาบซึ้งในความรักของประชาชนจริงๆ ข้อความนี้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ พร้อมกับคำอวยพรและแฮชแท็กให้กำลังใจมากมาย เช่น ขอให้พี่โทนี่แข็งแรงทักษิณกลับมาแล้ว พี่ทักษิณสู้ๆ สุดท้ายแล้วข่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเดตสุขภาพของบุคคลหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความผูกพันระหว่างอดีตผู้นำกับประชาชน ที่ยังไม่เสื่อมคลายถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ชื่อของทักษิณชินวัตรก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คนทั้งที่รักและที่วิจารณ์เขาการฟื้นฟูสุขภาพของเขาในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวหากแต่เป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศยังจับตามองอยู่ เรื่องราวของชายผู้เคยเป็นผู้นำประเทศที่ยิ่งใหญ่ ผู้ต้องเผชิญมรสุมทางการเมืองจนต้องจากบ้านไปหลายปีและวันนี้ได้กลับมาอยู่ท่ามกลางครอบครัวอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้ม และพลังใจใหม่ มันไม่เพียงแต่เป็นภาพของการเริ่มต้นใหม่ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนว่าไม่ว่าชีวิตจะผ่านความยากลำบากแค่ไหนหากยังมีความหวังความตั้งใจ และกำลังใจจากคนรอบข้างก็สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งเสมอ นี่คือภาพของทักษิณชินวัตรในวันนี้ชายที่อาจไม่ได้อยู่ในสนามการเมืองแต่ยังคงมีอิทธิพลต่อหัวใจของคนไทย มากมายการที่สมชาย และเยาวภาออกมาเผยข่าวดีเกี่ยวกับสุขภาพของเขาจึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของครอบครัว หากแต่เป็นเรื่องของประเทศที่ยังคงเฝ้าดูด้วยความหวัง และความรู้สึกหลากหลาย เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดทักษิณก็ยังคงเป็นชื่อที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยอย่างไม่อาจลบเลือนได้และวันนี้ เรื่องราวของเขาอาจเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่อีกครั้งด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม